skin care ขวดสีรุ้งตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Clé de Peau Beauté Le Serum นะคะ หรือว่า The Serum นั่นเองค่ะ เป็น skin care ระดับ Luxury นะคะ จาก Clé de Peau Beauté นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ก็ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับสาย luxu นะคะ แล้วก็สายที่เป็น skin care ฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ top เรียกง่ายๆว่า top เบอร์ต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะมีความพิเศษโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ส่วนผสมที่ใส่เข้ามาใน skin care ขวดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าชื่อเขาจะชื่อว่าเซรั่มนะคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยไม่ได้ใช้งานเหมือนกับเซรั่มทั่วไปนะคะ เพราะว่าเซรั่มทั่วไปปกติเนี่ยเราจะต้องลงพวกน้ำตบโลชั่นโทนเนอร์อะไรอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือน first skin care เป็น first serum ก็คือเราจะใช้เจ้าตัว The Serum ตัวนี้เป็นการลงอย่างแรกสำหรับ skin care routine ทั้งหมดนะคะ ก็คืออาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือให้ลงเจ้าตัว Le Serum ตัวนี้ได้เลยค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะขัดขัดกับ ชีวิตประจำวันหรือวิธีการลง skin care ของเรานะคะ แต่ด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาในลักษณะที่เป็นน้ำ ค่อนไปทางเหลวมากๆนะคะ มันก็จะทำให้การกระจายตัวหรือว่าการทาลงไปบนผิวเนี่ย มันสามารถซึมได้เร็ว แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับพวกน้ำตบ แล้วก็โลชั่น emulsion ได้นะคะ คือพอลงลงไปบนผิวแล้วเนี่ย ผิวที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นผิวที่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนอะมากจนเกินไป หลังจากเราลงตัวนี้เนี่ย เราสามารถลงเป็นพวกโลชั่น emulsion น้ำตบต่อได้นะคะ ซึ่งทาง Clé de Peau Beauté เนี่ยเขาเขาลองทดสอบแล้วเขาก็ลองคิดตัว formula เข้ามาแล้วนะคะว่าโอเค เราลงเซรั่มตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันสามารถต่อกับ skin care ตัวอื่นๆได้โดยไม่มีปัญหาค่ะ ที่มีอ่านมาเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ทำการคิดค้นค้นคว้าใช่ไหม เขาบอกว่าการทำ step ที่ใช้ตัว Le Serum the serum ของเขาลงไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการนำพา skin care เข้าไปสู่ผิวของเราได้ดีมากขึ้นถึง สอง เท่านะคะ แล้วก็เวลาเราลงเซรั่มตัวนี้ลงไปแล้วเนี่ย การใช้พวกตัวโลชั่นหรือตัว emulsion โทนเนอร์เช็ดต่อตามเนี่ย มันไม่ได้เป็นการทำให้ตัวของเซรั่มเนี่ยมันถูกเช็ดออกจากผิวนะคะ แต่ในทางกลับกันมันจะเป็นการช่วย blend ช่วยที่จะแบบ เอา skin care ตัวอื่นๆเนี่ยเข้าไป mix กัน แล้วก็ทำให้ตัว skin care มันเกิด active เกิดการแบบ generate ทำให้ผิวเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะเทคโนโลยีที่มีพูดถึงนะคะ พูดเร็วๆนะ ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า Skin Empowering Illuminator นะคะ ซึ่งจะเป็นการรวมสารสกัดหลายหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นรังไหมนะคะ เปลือกหอยไข่มุก ชาเขียว ใบชิโซะหรือว่าโสมตังกุยนะคะ ซึ่ง รายละเอียดยิบย่อยที่มัน อยู่ในตัวสารสกัดที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็ลองไปหา research เอาเองนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นการช่วยฟื้นฟู empowering ผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ในแบบที่แบบ advance มากๆเลย ก็เป็นการช่วยเสริมทำให้ผิวเรานุ่ม ชุ่มชื้น สร้าง barrier ให้กับผิว ซ่อมแซมส่วนที่มันแบบหย่อนยานหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดูตึงดูกระชับขึ้นนะคะ มีการปลอบประโลมผิวเป็น antioxidant เพราะฉะนั้นมันก็คือช่วยในเรื่องของการชะลอวัยชะลอผิวให้มันอ่อนกว่าวัยนั่นเองค่ะ นอกจากเจ้าตัว Skin Empowering Illuminator แล้วนะคะ ในตัว Le Serum ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมอีก สาม ตัวก็คือสาหร่าย สาม ชนิดนะคะ ที่มันจะช่วยในเรื่องของการสร้างเซลล์ใหม่ให้กับผิวนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเซลล์ที่มันแบบตายหรืออ่อนแออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกแบบกระตุ้นถูกผลัดขึ้นมาให้มีการเกิดตัวเซลล์ใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยของผิวเนี่ยก็จะ double ขึ้นมากขึ้นค่ะ แนะนำนะคะเขาให้ใช้ทั้งหมดเวลาใช้เนี่ยก็ปั๊มสามปั๊มปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ warm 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 นิดหน่อยแล้วก็ลงบนใบหน้านะคะ จะ tap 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 อย่างที่มี่ทำก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ หรือว่าจะแบบเป็นการนวดนวดนวดเขาก็ได้ มี่รู้สึกว่ามันใช้ง่ายนะคะ ตอนนี้มี่ใช้มาประมาณ ได้เกือบครึ่งเดือนนะคะ ผลที่เห็น มีความ ดึงๆของผิวมีความแบบ นุ่มๆ รู้สึกผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ความกระจ่างใส อันนี้พอมองเห็นพอมองออกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันค่อนข้างที่จะ amazing ว้าวเหมือนกันนะคะสำหรับเซรั่มจาก Clé de Peau Beauté ตัวนี้ค่ะ ค่าตัวน้องเขานะคะ ก็สุดจริงๆสำหรับสาย luxury skincare นะคะ เพราะว่าเจ้าเซรั่มจาก Clé de Peau ตัวนี้เนี่ย ห้าสิบมิลลิลิตร จะอยู่ที่ราคา เก้าพัน บาทนะคะ ใครที่รู้สึกว่า อาจจะยัง ตะขิดตะขวงใจในช่วงนี้ก็มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร ที่ลดลงมาหน่อยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาท ใครอยากจะลองนะคะ ก็ เก็บตังค์นะคะ แล้วก็ ลองได้นะคะ สักครั้งหนึ่งตัวนี้มี่ว่า ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาก รู้สึกว่ายังไม่ได้ใช้เครื่องสำอางสำหรับการแต่งหน้าออกไปข้างนอกนะคะ ก็เก็บเงินแล้วเอามาลงกับ skin care ดีๆ สักตัวอย่าง Clé de Peau Beauté The Serum Le Serum ค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็ต้องขอจบ Close-Up Review Skincare ในส่วนของ Clé de Peau Beauté The Serum ไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่ที่จะได้เจอกันในทุกๆคลิปค่ะ ใครอยากให้มีทำ skin care Close-Up Review แบบไหนอีกนะคะ คอมเมนต์หรือ Inbox มาที่เพจของ Mimi Loves Luxe ได้เลยนะคะ มี่จะทำให้ได้ตามที่ทุกคน request นะคะ skin care แบบซูมๆแบบนี้เห็นผิวแบบนี้นะคะ เห็น packaging เห็นเนื้อผลิตภัณฑ์แบบใกล้ๆเหมือนคุณได้ใช้เองนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้มีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ